สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็มาเชียร์ฟุตบอลชลบุรีอีกแล้วนะครับ นัดนี้จะเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับเป็นการตัดสินแชมป์ในกลุ่มหัวตารางนะครับตอนนี้ชลบุรีนำอยู่เป็นอันดับหนึ่งนำอยู่สามคะแนนนัดนี้มาเยือนสุพรรณบุรีนะครับ คนในกลุ่มนำเชียร์นะครับก็เขาก็หาที่พักกันตอนนี้รวมกันหลายคนนะครับ คืนนี้กะว่าถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ยมีปาร์ตี้ใหญ่แน่นอนโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่พักจะเป็นยังไงนะครับไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักที่ผมจะพักกันนะครับ ก็ชื่อเรือนปุณณัฐานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบรรยากาศภายในจะเป็นยังไงนะครับ ที่พักจะเป็นแบบหลังๆนะครับผมนี่อันนี้หลังหนึ่งนะครับ นี่ก็หลังหนึ่ง ของผมจะเป็นหลังนี้ ด้านนี้นะครับ อันนี้สำหรับสี่คน เป็นเรือนค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้ที่พักด้านในนะครับ กลุ่มกองเชียร์ของผมที่มาวันนี้ก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คน ที่นี่เพิ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งปีนะครับผม บรรยากาศถือว่าดีอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันครับ อันนี้เป็น คลองเล็กๆนะครับ เป็นคลอง ต้มยำ เตรียมไว้สำหรับปาร์ตี้คืนนี้ ตอนนี้นะครับก็มาถึงสนามสุพรรณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นึกว่าอยู่ในชลบุรีนะครับ แฟนชลบุรีเยอะมาก นี่รถนักเตะมาถึงแล้วนะครับ เยอะเลย เอ๊ะ เป้ สวัสดีครับ
โอ้โห นั่งปวดฉี่ตั้งแต่ชลบุรีมาฉี่มาฉี่ตรงสุพรรณเนี่ยให้มาฉี่ตรงอยุธยาเนี่ย ยิงยาวนั่งรถ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกเขารอบนึงวันเนี้ย
นั่นแน่
ที่ที่บ้านนะไม่ใช่ที่นี่
อ๋อ โอ้
ที่บ้านไม่ใช่ที่นี่
ที่นี่สงสัยจะไม่ไหวมั้งเนี่ย ร้อนขนาดนี้ ตอนนี้ชลบุรียึดพื้นที่ไปหมดแล้ว
กินตรงนี้ใช่ไหมเขาไม่หาขึ้นมาใช่ไหม
อาหารไม่รู้เหมือนกันนะ ประชากรชลบุรีเยอะมากครับ นี่บ้านชลบุรีหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้กำลังจะเข้าสนามแล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่ครับติดโทษแบน ติดโทษแบน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของ กองเชียร์นะครับผม นี่ ตอนนี้นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับก็คือชลบุรีเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ ไทยลีกสอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้ กลุ่มกองเชียร์หลังโกนะครับก็ เตรียมปาร์ตี้ไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือ
ลูกหมู
หมูหัน
ของหนูหมูมันคล้ายๆหนังมันจะกรอบๆเหมือนหมักเหมือนหมูกรอบไปอย่างนั้นเลยเนาะ
อร่อยมาก
ทางใต้อ่ะใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่กำลัง
พฤศจิกาพี่นางก็จะกินทำบุญทำบุญ
กำลังดังไฟนะครับ
จำจำเป็น
ปี
เป็นคนดัง
เหรอ
ใช่ค่ะ หนูจะสั่งมา
อันนี้จะมี ย่าง นะ ซีฟู้ด
ลองลอง
จะมีหมึก
ลองเดินดูเขามีน้ำมันพืชมั้งวะ
เอาน้ำมันพืช
ชู่ทิชชู่ชุบน้ำมันพืช
ใช่ก็จะเป็น เคาน์เตอร์ เครื่องดื่ม ดูจากปริมาณของ โซดาแล้วก็คงจะรู้นะครับว่า ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ น้ำแกล้งน้ำแกล้ง นี่เป็นไงครับ มีนักสืบนะครับ สปายทุยเล่นเองนะครับผมคนเดียว มาดูทางนี้มีอะไรเออ ฮันนะ มีผู้สนับสนุนหลักของชลบุรีนะครับ อ่า จะรออะไรล่ะครับ ไป นี่
มุดด้วยเหรอคะ
โอ้โห
แล้วเยอะด้วยนะ โหคู่อะ
กำไร
กำไร
ถ้าไปขายกำไร
กำไร กลางวันมา อากาศ ร้อนนะครับ แต่กลางคืนบรรยากาศโคตรดี มาแล้วครับ ตอนนี้ ได้เวลาแล้วครับ
เจอหน้าก็เบื่อ
พาที่
เจอหน้าเบื่อกันเลยเหรอ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ครับผม
แย่งผมถ่ายรูปไง ผมเอาที่อันนั้นหนีบแล้วก็บิดออกเลย ไม่ออกดิ
หลังจาก
ผมเอาใช้แล้วบิดเอาเลย
สนามเราก็มาฉลองแชมป์กันที่
เราจะไปไทย
รีสอร์ท เนี่ย อันนี้ เอกเขาน้อยไม้ทองคำครับ
ไหนเนี่ย
อืม
ไหวไหมเนี่ยโดนแดดต้องมันเนี่ย
แนวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
ครับ
อย่า เยอะ